ผมเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับคุณอัศวินขวัญเมืองแต่ผมคิดว่าถ้าเราเอาความจริงมาพูดกันดูให้ลึกซึ้งไปว่าหกสิบห้าบาทนี้แพงไปหรือเปล่ามีทางไหนไหมที่จะลดลงกว่าหกสิบห้าถ้าต้นทุนมันแค่สิบห้าบาทเจ็ดสิบ หกสิบห้าบาทมันแพงเกินไปหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับผมเคยสัญญากับท่านผู้ชมว่าจะหยิบเรื่องปมปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งในการหัวข้อในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมซึ่งจะมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็ใกล้ๆเข้ามาแล้วรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นปมปัญหาใหญ่ที่ผู้ว่ากทมคนใหม่ไม่ว่าใครต้องเข้ามาสะสางภาระหนี้ก้อนโตกว่า หนึ่งแสนล้านบาทซึ่งมาจากไหนท่านผู้ชมหนี้ก้อนนี้หนี้ก้อนนี้คือรับโอนค่างานโยธามาจากการ จากรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรฟมประมาณ หกหมื่น ล้านขณะเดียวกันกทมยังค้างหนี้บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ บี ที เอส จากการรับจ้างเดินรถและค่าติดตั้งระบบรถไฟฟ้าสีเขียวรวมกว่า สามหมื่น ล้านซึ่งเป็นเรื่องวิวาทกันพิพาทกันจนต้องมีเรื่องฟ้องร้องอยู่ในศาลปกครองทางออกเดิมทีนั้นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่ากทมซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สมัครผู้ว่ากทมมีนโยบายจะขยายสัมปทานสีเขียวให้กับเอกชน โดยยกร่างสัญญาร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสีเขียวให้กับบริษัท บี ที เอส ซี ในฐานะผู้รับสัมปทาน บี ที เอส ส่วนกลางออกไปทั้งระบบเลยต่อสัมปทานอีกสามสิบปีจากเดิมจะสิ้นสุดสัมปทานในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขยายไปถึง สองพันหกร้อยสอง แล้วยังกำหนดเพดานค่าโดยสารว่า หกสิบห้า บาทคิดตามจำนวนสถานีท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ยังยืดเยื้อมามากเนื่องจากกระทรวงคมนาคมและภาคสังคมไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะค่าโดยสารที่ยังมองว่าสูงเกินไปที่อัตรา หกสิบห้า บาทตลอดสายอาจจะเป็นภาระประชาชนผู้ใช้บริการในระยะยาวซึ่งถ้าใครยังจำได้ผมคอยเกริ่นให้ฟังละในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กระทรวงคมนาคมภายใต้การดูแลของพรรคภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคคือคุณอนุทินชาญวีรกุลคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นเลขาธิการพรรคพรรคภูมิใจไทยได้แสดงความเห็นคัดค้านต่อการขยายสัญญาสัมปทานมาตลอดใน สี่ ประเด็นหลัก หนึ่ง ประเด็นความครบถ้วนตามหลักการของพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐเอกชน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือพูดง่ายว่าต่อสัมปทานไม่ได้ถ้าจะมาอยากได้ตรงนี้ต้องเข้ามาประมูลกันใหม่ตามหลักการของพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนรัฐข้อที่สองที่เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือประเด็นค่าโดยสารที่เหมาะสมและเป็นธรรมแก่ผู้ใช้บริการเพื่อส่งเสริมผู้มีรายได้น้อยมาใช้บริการรวมทั้งรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สามารถจะกำหนดอัตราค่าสูงสุดสามารถจะกำหนดได้ต่ำกว่า หกสิบห้า บาทประเด็นที่สามคือประเด็นการใช้สินทรัพย์ของรัฐที่ได้รับโอนจากเอกชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดพรรคภูมิใจไทยเห็นว่าโดยผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เห็นว่าควรพิจารณาให้เกิดความถ่องแท้ถึงการใช้สินทรัพย์ว่า รัฐควรได้ประโยชน์จากการขยายสัญญาสัมปทานเป็นจำนวนเท่าไหร่อย่างไรจนกว่าจะครบอายุสัญญาแล้วก็ข้อสุดท้ายคือประเด็นข้อพิพาททางกฎหมายซึ่งเกิดขึ้นจากกรณีกทมในยุคพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้ทำสัญญาจ้าง บี ที เอส ซี เดินรถส่วนต่อขยายที่หนึ่งและส่วนต่อขยายที่สองไปจนปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า และได้มีการไต่สวนข้อเท็จจริงของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.พรรคภูมิใจไทยเห็นว่าควรจะรอผลการไต่สวนข้อเท็จจริงก่อนเพื่อให้เกิดความชัดเจนกระทรวงคมนาคมขอให้กทม.ซึ่งในยุคนั้นก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่าชี้แจงทั้งสี่ประเด็นนี้ให้ชัดเจนก่อนท่านผู้ชมครับจนถึงวันนี้สี่ข้อนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบเลยสักข้อจากกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่ากทมคนล่าสุดผู้ว่ากทมคนล่าสุดนะฮะคุณอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมซึ่งได้รับแต่งตั้งตามมาตรา สี่สิบสี่ ก็คือว่าลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แล้วส่งลงมาเลยมาเป็นผู้ว่ากทมใช้อำนาจเผด็จการตั้งตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่งจะลาออกเพื่อมาสมัครผู้ว่ากทมอีกรอบหนึ่งภายใต้หัวข้อว่าจะไปต่อผมเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับคุณอัศวินขวัญเมืองแต่ผมคิดว่าถ้าเราเอาความจริงมาพูดกันเราจะเห็นว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นคนที่คือท่านผู้ชมครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนคนลงทุนเนี่ย บี ที เอส เนี่ยไม่ผิดเพราะนักลงทุนเนี่ยก็ต้องการผลประโยชน์กำไรสูงสุดเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องคิดว่าเออราคามันต้องเท่านี้เท่านี้เขาอาจจะว่าอ้างว่าเขาอยู่ได้แต่จริงๆนั่นคือราคาที่เขามีกำไรที่สำคัญที่สำคัญที่สุดคือว่าผู้ว่ากทมเนี่ยจะเป็นใครก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นพลตำรวจเอกอัศวินมีความจำเป็นจะต้องมาวิเคราะห์ดูให้ลึกซึ้งไปว่าหกสิบห้าบาทนี้แพงไปหรือเปล่ามีทางไหนไหมที่จะลดลงกว่าหกสิบห้าแต่พลเอกอัศวินอธิบายค่าโดยสารรถไฟฟ้าสีเขียวในราคาไม่เกินหกสิบห้าคืออธิบายเอาเหตุผลมาตั้งประมาณเสร็จเรียบร้อยคือพูดง่ายว่า คุณอัศวินสรุปแล้วว่าค่า โดยสารหกสิบห้าบาทเนี่ยสมควรละเพราะแล้วพิสูจน์ได้ชัดว่าคุณอัศวินขวัญเมืองเป็นคนยืนข้างราคาหกสิบห้าบาทโดยไม่ได้หาทางต่อรองหรือลดราคาลงไปคือพูดง่ายว่าฝ่ายเอกชนเสนอมาเท่าไหร่คุณอัศวินก็ตกลงตามนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ครั้งที่สามวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีที่แล้วปีกว่าๆคุณอัศวินโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ผู้ว่าอัศวินพยายามพูดบอกว่าค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวเพดานสูงสุดหกสิบห้าบาทเดินทางระยะไกลตลอดสายราคาสูงสุดเพียงหกสิบห้าบาทเดินทางระยะสั้นคิดตามจำนวนสถานีแถมคุณอัศวินยังอ้างโน่นอ้างนี่เปรียบเทียบความคุ้มค่าในการเดินทางด้วยวิธีการต่างๆอ้างว่าถ้าเป็นถ้าเดินทางจากคูคตปทุมธานีไปเคหะสมุทรปราการรถไฟฟ้าสีเขียวใช้เวลาสองชั่วโมงหกสิบห้าบาทถ้ารถเมล์ใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่งเจ็ดสิบบาทแท็กซี่สองชั่วโมง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทประเด็นท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่การใช้เวลาน้อยกว่าหรือถูกกว่าแล้วจะมาบอกว่าคนน่าจะพอใจคุ้มที่สุดไม่มีถูกกว่านี้แล้วคือคุณอัศวินออกมาปกป้องราคาหกสิบห้าบาทอย่างหน้าดำคร่ำเครียดคุณอัศวินครับคนที่เขาไม่มีเงินเขาไม่ได้สนใจเรื่องเวลาจะเดินทางได้เร็วกว่าหรือช้ากว่าเขาต้องจ่ายต้องการใช้จ่ายให้น้อยที่สุดที่สำคัญคือคุณอัศวินไม่ได้บอกเลยว่าจริงๆแล้วราคาค่าตั๋วมันถูกกว่าหกสิบห้าบาทได้ทำได้ใช่ไหมคุณไม่ยอมพูดคุณเป็นอดีตเป็นผู้ว่ากทมในยุคนั้นต้องหาทางลดค่าใช้จ่ายสิที่จำเป็นให้ประชาชนเพราะคุณกำลังดูแลประชาชนในกทมอยู่เพราะฉะนั้นการที่คุณยืนยันนั่งยันนอนยันว่าหกสิบห้าบาทตลอดสายไม่แพงคำพูดนี้ไม่ควรจะหลุดจากปากคุณเลยแม้แต่นิดเดียวในฐานะคุณเป็นผู้บริหารผู้ว่ากทมมีหนำซ้ำวันนั้นไปออกรายการทีวีกับผู้สมัครผู้ว่าหลายคนปรากฏทุกคนก็ลุมขย่มในเรื่องหกสิบห้าบาทคุณอัศวินก็ลุกขึ้นมาค่อนข้างจะฉุนเฉียวบอกว่าถ้าผมเป็นผู้ว่ากทมผมจะนั่งฟรีไปหนึ่งปีอ้าวแล้วหกสิบห้าบาทไปไหนคุณจะนั่งฟรีไปหนึ่งปีได้ยังไงยังไงในที่สุดคุณก็ต้องจ่ายคืนให้กับบริษัทเจ้าของสัมปทานใช่ไหมใช่แล้วข้อเท็จจริงอันหนึ่งทีมงานคุณรสนาโตศิยสกุลโตศิยตระกูลซึ่งผมบอกว่าเราลืมเธอไปได้ยังไงกับอาจารย์ปานเทพได้ทำข้อมูลเรื่องนี้ไว้แล้วบอกว่าค่าโดยสารสีเขียวรวมส่วนต่อขยายถึงคูคตสามารถคุมได้ในราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทหรืออย่างมากไม่เกินสามสิบบาทได้สบายๆตัวเลขนี้เอามาจากไหนท่านผู้ชมตัวเลขนี้เอามาจากรายงานประจำปีของบริษัท บี ที เอส Holding เขารายงานว่าปี สองพันหกสิบสอง สองพันหกสิบสาม จำนวนเที่ยวโดยสารทั้งสิ้นมีทั้งหมด สองร้อย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเที่ยว บี ที เอส มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับการบริการ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท หรือพูดอีกในหนึ่งว่าต้นทุนเฉลี่ยต่อเที่ยวโดยสารแค่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ตังค์เท่านั้นต่อเที่ยว สะท้อนให้เห็นว่าแม้จะผ่านไปเวลามานานแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ต้นทุนค่าเดินรถนั้นถูกมาก คือเพียง สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ตังค์ต่อเที่ยวเพราะความคิดที่จะต่อสัมปทานไป สามสิบ ปีด้วยคิดค่าโดยสารสูงสุดตลอดสาย หกสิบห้า บาทนั้นไม่น่าจะสมเหตุสมผลครับท่านผู้ชมด้วยเหตุนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคภูมิใจไทยได้เคยทำหนังสือคัดค้านด่วนที่สุดต่อเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีกว่าที่แล้วว่าการขยายเวลาสัญญาสัมปทานไปอีก สามสิบ ปีคิดอัตราค่าโดยสารไม่เกิน หกสิบห้า บาทตลอดสายนั้นเป็นการคิดค่าโดยสารที่สูงกว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินทั้งทั้งที่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนั้นมีผู้โดยสารน้อยกว่าท่านผู้ชมครับพรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีสสอยู่ในกรุงเทพแต่เอาข้อเท็จจริงมาปกป้องผลประโยชน์ปกป้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเพื่อให้โดยสารในราคาที่ถูกกว่าท่านผู้ชมจำเอาไว้อย่างนะ บี ที เอส ไม่ผิดเพราะ บี ที เอส คือเอกชนที่รับงานมาได้สัมปทานมาจุดประสงค์ของบริษัทเอกชนนั้นก็คือต้องการค่าโดยสารที่สูงที่สุดที่ตัวเองอยู่ได้อย่างสบายแต่ บี ที เอส ได้ระบุมาชัดเจนแล้วในรายงานประจำปีที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า annual report ว่าต้นทุนต่อกิโลของ บี ที เอส นั้นคือ สิบห้าบาทเจ็ดสิบตังค์ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อเที่ยวเมื่อ สิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์แล้วเนี่ยถ้าคุณอัศวินเบิกเนตรแล้วเปิดกะโหลกมาดูรายงานประจำปีของ บี ที เอส แล้วคุณอัศวินจะเห็นได้ว่าถ้าต้นทุนมันแค่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ หกสิบห้า บาทมันแพงเกินไปหรือเปล่าถ้าคุณอัศวินมีจิตใจคิดถึงประชาชนชาวกทมแต่คุณอัศวินกลับไม่ทำเช่นนั้นกลับออกมาพูดสนับสนุนว่าราคา หกสิบห้า บาทนั้นเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วและนี่คือคำพูดของคุณอัศวินเองนี่คือข้อเท็จจริงที่เราเองต้องรู้เราถูกปกปิดมาตลอดสมัยแรกพลเอกพลตรีจำลองศรีเมืองเจรจากับ บี ที เอส ตอนที่ บี ที เอส เริ่มเลิกว่าให้คิด สิบห้า บาทต่อสายได้ไหมทั้งสายเลย บี ที เอส ยอมทำได้แต่พอพ้นผู้ว่าจำลองไปแล้วตั้งแต่พิจิตรรัตนกุลผู้ว่าไล่มาเรื่อยจนกระทั่งถึงสุขุมพันธ์บริพัตรมาจนถึงอัศวินขวัญเมืองราคาค่าโดยสารก้าวกระโดดขึ้นเป็นขั้นบันไดตลอดเวลาท่านผู้ชมครับบางสายอาจจะขาดทุนแต่บางสายจะกำไรมันก็สามารถจะเฉลี่ยกำไรกับขาดทุนเข้าด้วยกันได้เหมือนท่านผู้ชมเปิดร้านมามีสาขาทั้งหมดยี่สิบสาขามีห้าสาขาที่ขายราคานี้แล้วขาดทุนแต่เผอิญอีกสิบห้าสาขาขายราคาเดียวกันแต่กำไรก็สามารถจะเอากำไรของสิบห้าสาขาเอามาถัวถัวเฉลี่ยอีกห้าสาขาทำให้ภาพรวมไม่ได้ขาดทุนตรงนี้ต่างหากครับท่านผู้ชมคือหัวใจสำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจำเป็นต้องชี้แจงในเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะฮะว่าสัญญาสัมปทานจากเดิมจะสิ้นสุดสัมปทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่ถ้าถ้าทางกระทรวงคมนาคมพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยถ้าไม่มีพรรคภูมิใจไทยซึ่งน่าสนใจมากเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีสสในกรุงเทพมหานครเลยแม้แต่นิดเดียวก็คงจะเสร็จผู้ว่ากทมคืออัศวินขวัญเมืองกับเอกชนไปแล้วก็คือขยายสัมปทานไปเลยอีกสามสิบปี เรียกว่าจะประเคนสัมปทานให้ถึงชั่วลูกชั่วหลานท่านผู้ชมครับนี่คือข้อเท็จจริงคิดกันเอาเองข้อเท็จจริงที่มันเป็นอย่างนี้เป็นความจริงทุกประการ